ปวดหลังปวดสะโพกปวดร้าวลงขาสาเหตุจากหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทใครที่มีอาการนี้อยู่คลิปนี้มีคำตอบครับ ก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆคอนเทนต์ที่ดีแบบนี้สม่ำเสมอนะครับถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการกายภาพง่ายๆกับบัณฑิตอีกแล้วนะครับช่วงนี้เรายังอยู่ในซีรีส์ของการรักษาอาการหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะครับผมสอนตั้งแต่การตรวจร่างกายสอนตั้งแต่ลักษณะอาการของโรคแล้วก็การออกกำลังกายในช่วงแรกๆครับซึ่งมาถึงในครั้งนี้นะครับจะเป็นการสอนการออกกำลังกายสำหรับคนที่มีอาการปวดหลังปวดสะโพกแล้วบางครั้งก็มีอาการปวดร้าวลงขาซึ่งเป็นอาการปวดจากหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทที่มีระยะเวลาผ่านมาแล้วนะเน้นย้ำว่าผ่านมาสักระยะหนึ่งแล้วอาจจะประมาณสัก3อาทิตย์4อาทิตย์ขึ้นไปนะครับเพราะว่าถ้าเราทำท่าพวกนี้ในช่วงที่มีอาการปวดแรกๆอาการอาจจะแย่ลงได้ดังนั้นใครที่มีอาการหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทแล้วทำในคลิปที่แล้วและอาการมันเริ่มดีขึ้นคลิปนี้มาทำตามได้เลยนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปออกกำลังกายกันนะครับสิ่งที่เราควรจะต้องรู้ก็คืออาการของโรคครับหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเนี่ยจริงๆโดยหลักเลยเนี่ยโรคของเขาเนี่ยมันจะใช้เวลาอยู่ประมาณ2เดือนถึง3เดือนอาการจะดีขึ้นนะครับตัวหมอนรองกระดูกนี่การที่มันยื่นออกมาเนี่ยมันสามารถจะหดกลับเข้าไปได้แต่ต้องใช้เวลาระยะเวลาหนึ่งแต่แน่นอนครับในช่วงแรกๆที่เราออกกำลังกายในการดันให้หมอนรองกระดูกเข้าไปถ้ามันมีประสิทธิภาพดีเนี่ยอาการปวดมันจะลดลงค่อนข้างเยอะครับแต่มันก็ยังคงเหลืออาการปวดที่เป็นอาการปวดจากกล้ามเนื้อที่บริเวณหลังแล้วก็บริเวณสะโพกครับดังนั้นการที่เราจะไปยืดเหยียดหรือการที่เราจะไปคลายกล้ามเนื้อตรงนั้นก็สามารถทำได้ครับแต่เราจะไม่ทำในช่วงที่หมอนรองกระดูกมันยื่นออกมามากนะครับเพราะว่าบางท่าเนี่ยมันจะเป็นการทำให้หมอนรองกระดูกเนี่ยมันปลิ้นออกมามากกว่าเดิมดังนั้นแต่ละคนต้องระมัดระวังในการออกกำลังกายท่าต่อไปนี้นะครับสำหรับวิธีการในการออกกำลังกายแนะนำว่าให้เน้นเป็นท่าออกกำลังกายจากท่านอนหงายนะเพราะว่าออกกำลังกายในท่านอนหงายมันจะเซฟหลังได้ค่อนข้างดีกว่านะครับทีนี้มาดูนะเริ่มต้นนะครับให้เรานะครับชันเข่าขึ้นสองข้างแบบนี้แล้วเรากอดเข่าข้างเดียวนะให้กอดเข่าข้างนั้นนะครับมาชิดกับหัวไหล่ข้างเดียวกันนะครับในลักษณะนี้ครับพร้อมกับค่อยๆเหยียดขาอีกข้างหนึ่งออกไปวางลงแล้วกอดค้างไว้นับ1ถึง20ทำ3ถึง5รอบนะครับ เมื่อทำครบแล้วให้ทำสลับอีกข้างด้วยนะครับ ท่าต่อไปนะครับจะเหมือนกับท่าเดิมเลยแต่เราจะเปลี่ยนมุมนิดเดียวเองนะวิธีการคือให้เรานะครับชันเข่าสองข้างเหมือนเดิมแล้วกอดเข่าเข้ามาเอาหัวเข่าเนี่ยทะแยงหาไหล่ด้านตรงข้ามนะพร้อมกับเหยียดขาอีกข้างออกไปในลักษณะนี้ค้างไว้นับ1ถึง20นะครับ ทำ3ถึง5รอบเช่นเดียวกันครับ ถ้าทำครบแล้วให้สลับทำอีกข้างไปด้วยนะครับ ต่อไปนะครับเราจะเน้นยืดที่บริเวณหลังส่วนล่างแล้วก็บริเวณเอวเลยนะวิธีการนะครับให้ชันเข่าขึ้นมาในลักษณะนี้ครับ ขาข้างนะครับตั้งฉากขึ้นมาในลักษณะนี้อีกข้างนึงเหยียดออกนะครับแล้วบิดลำตัวไปทางด้านข้าง ตัวส่วนบน บิดไปด้านตรงข้ามนะครับค้างไว้นับ1ถึง20นะครับ แล้วผ่อน ทำแบบนี้ 3-5 รอบนะครับทำครบแล้วให้สลับทำอีกข้างด้วยนะครับ ต่อไปนะครับเราจะทำการยืดที่บริเวณสะโพกชั้นลึกๆนะครับสำหรับคนที่มีอาการปวดสะโพกท่านี้จะโดนมากเลยนะครับแล้วก็เน้นข้างที่มีอาการปวดจะดีนะครับวิธีการนะให้เราชันเข่าสองข้างขึ้นในลักษณะนี้ครับเสร็จแล้วนะเอาขาข้างที่มีอาการปวดนะครับหรือไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ ไขว้เป็นเลข4ในลักษณะนี้บิดเข่าลงมานะครับใช้มือนะครับสอดใต้แล้วก็เข้าไประหว่างหว่างขานี้นะครับจับใต้ข้อพับแล้วดึงเข้าหาตัวเองค้างไว้นับ1ถึง20นะครับ แล้วผ่อนทำ3 ถึง 5 รอบนะครับถ้าอยากให้ตึงมากขึ้นให้ก้นยกขึ้นสูงนิดนึงนะครับพร้อมกับยกศีรษะขึ้นจะตึงมากขึ้นนะครับ แล้วผ่อน ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ 3-5 รอบแล้วสลับอีกข้าง ท่าต่อไปนะครับจะเป็นท่าที่ยืดที่บริเวณหน้าสะโพกนะครับวิธีการนะให้เราคุกเข่าแอนหลังในลักษณะนี้ไปก่อนนะเสร็จแล้วนะครับก้าวขาข้างหนึ่งไปข้างหน้าในลักษณะนี้ครับขาอีกข้างนะครับ ข้อเท้าวางในลักษณะนี้เลยหรือจะวางในลักษณะนี้ก็ได้นะครับเสร็จแล้วครับให้เรานะครับบิดสะโพกไปทางด้านหน้าในลักษณะนี้ครับแล้วโน้มตัวไปข้างหน้าค้างไว้นับ1ถึง20นะครับ แล้วผ่อนกลับมานะครับทำ3 ถึง 5 รอบครับแล้วทำสลับอีกข้างด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ตึงมากขึ้นนะครับวิธีการนะเหมือนเดิมตั้งแบบเดิมใช่ไหมฮะแอนสะโพกไปข้างหน้าโน้มไปข้างหน้าปุ๊บแขนนะครับยกขึ้นสูงขึ้น แล้วเหยียดไปข้างหลังในลักษณะนี้แล้วโน้มมากขึ้นมันจะตึงที่บริเวณทางด้านหน้าแบบนี้ค้างไว้ แล้วผ่อนกลับมานะครับแบบนี้ หรือเราสามารถนะทำ บิดไปทางด้านข้างในลักษณะนี้ได้ด้วยเป็นการบิดที่กระดูกสันหลังได้ด้วยนะครับ ท่าต่อไปนะครับจะเป็นท่าที่ยืดได้ลึกมากที่บริเวณสะโพกนะแต่ว่าใครที่ทำไม่ได้ไม่เป็นไรนะลองค่อยๆทำดูหรือถ้าไม่ทำเลยก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าท่านี้จะค่อนข้างยากนิดนึงแต่มันจะทำให้บริเวณสะโพกนี่ยืดได้ดีนะครับวิธีการนะให้เราครับเอาขาแบบนี้ครับหาที่จับไว้ด้วยนะขาตั้งไว้แบบนี้แล้วก็บิดขาลงทางด้านข้างแบบนี้ค่อยๆนะครับเหยียดขาเหยียดเข่าทางด้านหลังไปแบบนี้นะครับแล้ววางขาลง แบบนี้นะฮะโน้มตัวครับไปข้างหน้าในลักษณะนี้ นะครับนี่ท่าที่1นะครับแล้วก็ก้มตัวไปข้างหน้าในลักษณะนี้แล้วแต่ว่าใครอยากให้มันตึงมากแค่ไหนเนาะก้มตัวลงไปนะครับค้างไว้ นับ1ถึง20นะครับ แล้วกลับมาทำ3ถึง5รอบแล้วสลับทำ2ข้างเลยนะครับ สำหรับท่าสุดท้ายใน EP นี้นะครับจะเป็นท่ายืดที่บริเวณหลังส่วนล่างนะวิธีการให้เราอย่างนี้ครับนั่ง นะที่บริเวณขาสองข้างหรือนั่งที่ฝ่าเท้าเราเลยนะครับนั่งทับส้นเท้าไปเลยเสร็จแล้วนะครับให้เรานะครับเหยียดแขนไปข้างหน้าในลักษณะนี้ครับก้มไว้แล้วก็ทิ้งก้นลง ยืดออกจากกันนะครับมือก็ไต่ขึ้นไปข้างหน้านะ ส่วนก้นก็ยืดออกไปข้างหลังให้เยอะที่สุดนะครับค้างไว้นับ1ถึง20นะครับทำ3ถึง5รอบหรือใครจะยืดนานกว่านั้นก็ได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับพอทำได้ไหมท่าออกกำลังกายพวกนี้เราสามารถเลือกทำบางท่าก็ได้ไม่ต้องทำทุกท่านะท่าไหนที่ทำแล้วเรารู้สึกว่าเบารู้สึกว่าสบายเราก็เลือกท่านั้นครับแล้วก็ทำบ่อยๆเอาแต่ที่สำคัญนะครับหลังจากทำท่านั้นแล้วอาการจะต้องเบาขึ้นดีขึ้นนะครับไม่ใช่ทำแล้วยิ่งมีอาการปวดนี่อาจจะไม่ถูกต้องนะครับการแบ่งเฟสนะอย่าลืมนะครับถ้าเผื่อใครที่ยังมีอาการปวดของหมอนรองกระดูกอยู่มีการอักเสบของหมอนรองกระดูกอยู่คืออาจจะเป็นแค่ช่วงสัปดาห์แรกๆเนี่ยการทำท่าบริหารพวกนี้อาจจะหนักเกินไปเลยทำให้มีอาการปวดมากขึ้นด้วยดังนั้นอย่าเพิ่งรีบทำนะครับให้อาการมันเริ่มดีขึ้นมากๆก่อนอาการเบาขึ้นเราก็สามารถจะทำเพิ่มท่าพวกนี้ด้วยวิธีการในการเลือกท่าก็จะเน้นการประเมินอย่างที่เล่าให้ฟังแหละครับว่าทำท่าไหนแล้วมันดีเราก็เน้นท่านั้นไปครับสำหรับซีรีส์นี้ยังไม่จบนะครับเดี๋ยวรอบต่อไปผมจะสอนวิธีการออกกำลังกายที่เป็นการเพิ่มความแข็งแรงเพื่อป้องกันไม่ให้เราเกิดเหตุการณ์หมอนรองกระดูกทับเส้นหรืออาการปวดหลังแบบเรื้อรังแบบนี้มันมีวิธีอยู่แต่ทำอย่างไรเดี๋ยวมาชมกันนะครับสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบวิธีการดูแลตัวเองแบบนี้ฝากกดติดตามพวกเราในทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะทาง Facebook TikTok หรือว่าทาง LINE นะครับชื่อบัณฑิตกายภาพครับและในทาง YouTube นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยนะครับในช่องบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกครับส่วนท่านใดที่อยากจะได้รับคำแนะนำอยากปรึกษาอยากพบนักกายภาพบำบัดสามารถปรึกษาพวกเราได้ที่บัณฑิตคลินิกกายภาพบำบัดทั้ง4สาขานะครับที่ขึ้นอยู่ทางด้านข้างนี้ครับโดยสามารถโทรจองคิวรักษาได้ที่หมายเลข 0853699977 ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ